American gangs, even Asian ones, don't compare to the Triads.
I don't like this cocky little fucker.
You need to be more careful, Wei. Much more careful.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Sleeping Dogs ใน EP ที่ 3 กัน ก็ต่อเนื่องจากความฝันของเว่ยใน EP ที่ 2 นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านพักของเว่ยเชน ตอนนี้เราจะไปรับ quest กันต่อ เป็น quest เนื้อเรื่อง ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของเว่ยกัน
No, I'm not paying that.
quest ที่เราจะไปรับก็เป็น quest สีเขียวนะ เป็น quest เนื้อเรื่องที่ไม่ใช่ quest ของตำรวจนะ เดี๋ยวเราไปเอารถกันก่อนเลย เราก็มีรถอยู่คันเดียวก็คือแมงกะไซคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไป quest ยืนหยัดและการส่งมอบกัน โอเค เอาละฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อย
Wei,
เว้ยนายโอเคนะเพื่อนนายทำ
you okay, man? You look like someone took a shit on your face.
หน้าอย่างกับมีใครมาขี้ใส่หน้านายแน่
Jackie,
แจ็ค กี้ ฉันแค่อึดอัดนิด
I'm just a little frustrated, stuck being Winston's errand boy.
หน่อยที่ต้องมาเป็นเด็กรับ ใช้ให้วินตัน
You know, I was making serious bank back in the States.
นายรู้ไหม ตอนอยู่อเมริกาฉันทำเงินได้
Come on, we're just paying our dues.
เป็นก้อน ไม่เอาน่า เราเพิ่งจ่ายส่วนของเรา ไป วินตันเป็นคน
Winston's a loyal guy.
ซื่อสัตย์นะ
He'll hook us up when the time's right.
You can't always wait for the world to hand you what you want.
นายจะรอ ให้โอกาสเข้ามา ในมือเราตลอดไม่ได้บางครั้งนายก็ ต้องคว้ามันเลย
Sometimes you gotta just take it.
Totally, man.
แน่นอนอยู่แล้ว พวก
It's time to take a little initiative.
ถึงเวลาที่ เราต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วต้องพิสูจน์
We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yee, or we'll never move up.
ตัวเองให้วิน ตันและซันออนยีเห็น ไม่ งั้นเราไม่มีทางไต่เต้าขึ้นไปได้
Is there anything
จะมีอะไร เกิดขึ้นใน
going down in the next few days?
2-3 วันนี้ไหม
Shit, yeah, there is.
แม่งมีสิวะ เพื่อน
Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in.
พวกด็อกอายกำลัง ขนส่งสินค้าเถื่อนเข้ามานะ
Good for Dog Eyes, but that might be too much too fast.
ดีสำหรับด็อกอายแต่ อาจจะไม่มากเร็วไป
Last thing I need right now
อย่างสุดท้ายที่ ฉันต้องการคือเป็นเรดโพล
is taking a sticky red pole up my ass.
It's not like that.
ไม่ใช่อย่างนั้น
It's a small deal.
มันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเอง
Word is there's only a few low-level London looking after it.
ได้ยินมาว่ามีแต่ พวกโง่ชั้นต่ำที่ไล่ ตามหามัน
We boost that shit and give Winston a nice fat cut,
ถ้าเราจัดการนี้ ได้มีส่วนแบ่งเยอะๆให้วินตันแล้วก็เขาต้องโคตรประทับใจแน่ๆ
he's gonna be mad impressed. No way he doesn't promote us
ไม่มีทางเลยที่เขาจะไม่ เลื่อน
You'd have to be certain
after that.
ขั้นให้เราหลังจากนี้
it couldn't be traced back to Winston or us.
ไม่ต้องมีอะไร ที่จะสาวกลับมา ถึงวินตัน
Sure, of course. They're never gonna know it was us.
แน่นอน ไม่มีทางรู้ว่าเป็นเรา ถ้าไม่ถูกจับได้อะนะ
Unless we get caught.
Well, we won't unless you fuck it up.
ไม่หรอก ถ้านายไม่ทำเสีย แผน
Come on, get in.
มาเถอะขึ้นรถ
Time to move up in the world.
ได้เวลาออกไปเผชิญโลกภายนอกแล้ว
Where'd you get the van?
นายเอารถ ตู้นี้มาจากไหน
My uncle's a chop shop around the corner.
ลุงฉันเป็นเจ้าของอู่ตรงหัว มุมถนนนี่แหละ
Call it a pre-stolen ride.
เป็นรถ ที่รับของโจรมานะ
I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend.
ฉันคิดว่าฉันอยากมีแฟนแบบจริงจังอ๋อเห รอ
Oh, yeah?
What do you think of Ju Mei?
นายคิดว่าจูเหมยเป็นยังไง นายไม่กังวลว่า
Worried that she doesn't want to talk to you?
เธอไม่อยากพูดกับนายเหรอ
Hell no.
ไม่อะ ถ้าให้เรื่องนั้นมาหยุดฉันได้ฉัน
If I let that stop me, I'd never ask anybody out.
คงไม่ชวนใครได้อีก เลย
What about you?
แล้วนายล่ะ ไม่คิดจะหาใครบ้างเหรอ
You ever think of finding somebody?
A relationship?
หาคนคบเหรอ ตอนนี้ยังไม่มีผล อะไรกับชีวิตฉัน
That wouldn't really work with my life right now.
หรอก
Sure it could.
มันดีนะ ดูฉันสิ นายเป็นแบบนั้นแน่นอนแจ็ค
You're one of a kind, Jackie.
กี้
What's all the crap in the back?
อะไรอยู่หลังรถวะนั่น
All from my last...
ของที่ขโมยมาได้ล่าสุดไงล่ะพวก ขโมยเหรอ ขโมยอะไร ยางรถหน้าจอ CRT ฮะ ใครบ้าที่ไหนขโมยหน้าจอ CRT เอาหน้ากากนี่ไปใส่ เดี๋ยวเด็กของไอ้พวกด็อกไอรู้ น่าจะมีอยู่ไม่กี่คน
Keep the engine running.
ไม่ต้องดับเครื่องนะ ฉันจะไปเอาเอง เว้ยไปแอบเปลี่ยนเสื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
Come and get me!
มา ใครจะมาก่อน มาสิ มา มาเลย มา มา โดนเตะก้านคอ มา โดนตีเข่า มา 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 โดนเตะก้านคอ เอา มา มา เอาก็มา มา มาสิ มา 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 มาสิ หักแขน มา ลงพื้นไปซะ ลงไปในรังหน่อยไหม มาสิ โดนตีไข่ไปหนึ่งที ก้านคออีกหนึ่งที จัดการมัน ทำไมไม่เป็นอะไรเลยวะ แม่งเอ้ย ไอ้นี่มันฝีมือดี
There's more of them!
มันยังมีมาอีก มา ลงพื้น โดนต่อย มา มาสิ มา โดนเตะ มา มึงชอบอะไรแบบนั้นเหรอ ฮะ เป็นไงล่ะ พยา พยา มาสิ มา มาเลย มา อ้าว อยากรับแทนเพื่อน มาเลย มา รับแทนเพื่อนไปสิ มา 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 มาเลย มา พี่เบิ้ม พี่เบิ้มมา มาสิ พี่เบิ้ม สู้ๆหน่อย อุ๊ย โดนต่อย มา โดนตีเข่า มา มา มาสิ
Wait, you are hardcore.
เรียบร้อยเว้ย
You
นายแม่งโคตร hardcore กระทืบพวกนั้นแบบสบายๆเลยว่ะ
should be in the warehouse, man.
นาฬิกาอยู่ในโกดังนั่นแหละ
Shit, they're taking off good.
แม่งมันเอาของหนีไปแล้ว
Go, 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 man.
ไปเราไปไล่ล่ารถตู้กันเถอะฮะ ตีฟแบบชน ขับโคตรไว ทำลายข้าวของไปเรียบร้อย โอเคฮะ เราต้องพุ่งชน มีรถคุ้มกันมา รถคุ้มกันเหรอ มา มาสิ เรียบร้อยไปหนึ่งคัน ตามให้พ้น ตามให้ทัน รถบรรทุกสินค้า ป๊าบ เรียบร้อยเลยชนเอง มา มาสิ รถคุ้มกัน ชนมาเลยเพื่อน เราทำได้ รอแป๊บนึง ฉันไปเอานาฬิกา ได้แล้ว แจ็คกี้ เร็วเข้า ไอชิบหาย อ้าเว้ย เราได้ของมาแล้วเว้ย แม่งเอ้ย นี่มันโคตรบ้าเลยว่ะเพื่อน เราทำได้ว่ะ เชื่อเราทำได้
Check it out!
ดูนี่สิ ยี่ห้อแคปเบียนเพียบเลย อะไรนะที่เราขโมยมันมาเหรอ นาฬิกาถูกๆเนี่ยนะ อะไร มันของถูกยังไง แจ็คกี้ ของพวกนี้มันปลอมชิบหายเลยแหละ
Holy shit,
ไอ้เชี่ย ตำรวจ ตำรวจมา ขับไปเว้ย ขับไป โอ้โห ตำรวจ ตำรวจเหรอ มา ชนตำรวจไปหนึ่งที ตำรวจตามมาเร็ว ตำรวจหาย มาสิ
I think that's it.
น่าจะหมดแล้วแหละ ใช่ มันหมดแล้ว เรารอดแล้วเพื่อน ไม่แปลกใจเลยที่เมืองนี้อาชญากรเพียบ ตำรวจแม่งกากสัสๆเลย กากจริงๆฮะ ชนหน่อยเดียว หาย
What do you think will happen with Dog Eyes?
นายคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับด็อกอาย ไม่รู้สิ แม่งก็ไอ้ส้นตีนคนหนึ่งอะ โง่ด้วย แต่มันมีเพื่อนเป็นคนใหญ่คนโตเยอะ
He's a piece of shit.
มันก็แค่อะไรยำ
Don't be afraid of him.
อย่าไปกลัวแม่งเลย
Wait, you just got back.
เพื่อนเว้ย นายเพิ่งกลับมา ให้
Who's who before you start talking about
รู้ว่าใครเป็นใครก่อนที่นายจะพูดถึงลูกพี่แบบนั้น
way.
Comes a time you gotta stand up to guys like that no matter who's
ฟัง นะแจ็คกี้ เมื่อถึงเวลา นายต้องลุกขึ้นสู้กับคนแบบนั้น ไม่สำคัญว่าใครจะติดตาม มัน
what caused the bad blood.
อะไรที่ทำให้เกิดความ บาดหมางไงล่ะไม่รู้สิ
They used to be tight, though.
สอง คนนั้นเคยรักกันมาก
Hard to believe Dog Eyes would turn on a friend like that.
He always was a shit,
แม่งเหี้ยมาตลอดแหละ
even when we were kids.
ตั้งแต่เรายังเป็นเด็กแล้ว เราเอารถไปส่งมอบของกันเถอะ ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยครับ ผม
So where's this guy we're meeting?
แล้วไอ้คนที่เราเจออยู่ไหน ไม่ต้องห่วง ฉันจัดการ ต่อเอง
Sure you don't want me to stick around?
แน่ใจนะว่าฉันไม่ต้องอยู่ด้วยแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันเอาอยู่ เชื่อฉันสิ
All right, your deal.
โอเคนายเป็นคนขายนี่
Hey, wait!
เฮ้เว้ย นาย ทำได้ยอดไปเลยนี่เอานาฬิกาไปสิ
You did good out there.
นายสมควรได้รับมันนะ
Here, take this watch. You earned it.
Great, I finally hit the big time.
เยี่ยมในที่สุดก็ได้อะไรอย่างเขาสักที เวยได้นาฬิกาปลอมไป1อันฮะ ขับรถแทบตายได้นาฬิกาปลอม1อัน mission ของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ได้รับเงิน 20,000 ได้รถตู้หุ้มเกราะพ่นสีมังกร มาอัพค่า stat กันเถอะ เราเอาเป็น เราต้องอัพไตรภาคีใช่ไหม เอาอันบนหรือล่างดีอะ เอาอันบนดีกว่าฮะ เรือนล่าง อันบนนี่แหละ โอเค กดออก เราขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยนะจ๊ะ Go เดี๋ยวเราไปต่อ quest มินิบัสแสนสนุกกันต่อฮะ โอเค เราก็มาถึงหน้าบ้านของวินตันเป็นที่เรียบร้อย ถ่ายรูปไปด้วยนะ
係咁先。
My man Wei,
ไงเวยนายทำได้ดีมาก ที่นายเอาตลาดนัดกลางคืนกลับมาได้
Well, you took a chance on me, Winston.
ก็นายให้โอกาสฉัน
I wanted to make sure it paid off.
วินตันฉันเลยอยากทำให้แน่ใจว่ามันคุ้มค่าเหนื่อย แน่นอน
You got the right attitude.
นายมีความคิดที่ ถูกต้องแล้วและนายก็ได้ค่าเหนื่อยที่คุ้มค่าแน่นอน
It's gonna pay off for you. You know anything about the minibus racket?
นายรู้เรื่องธุรกิจมินิบัสบ้างไหม
Same as everyone. If you want to drive a good route,
เหมือนทุกคนนั่นแหละถ้าอยาก ไปทางดีๆ
pay the toll.
That's right.
ก็แค่จ่ายค่าผ่านทาง ถูก ต้องนายรู้จักจุดรับส่งบนถนนเส้น
You know the pickup on Marlboro Drive? The most profitable route in the whole fucking city.
มาโบโลไหม
From now on,
นับจากวันนี้นายคุมได้เลย
Thanks. I appreciate it, Winston.
ขอบใจซาบซึ้งมากวินตัน
Dog Eyes won't.
ด็อกอายไม่ซึ้ง แน่ตอนนี้เขต
Right now it's his route, but you know how to deal with it, huh?
ของมัน แต่นายต้อง รู้ว่าต้องทำยัง
It'll be my fucking pleasure.
ไงกับแม่งใช่ไหม มันเป็นเกียรติเหี้ยๆเลยล่ะ
I gotta take this.
รับสายก่อนนะ พาคนไปช่วย
Take a few of the guys with you to back you up.
นายสัก 2-3 คนสิ
She is a fucking
Let's go.
แง่เราได้ไอ้ดุกและสหายมาช่วยฮะ
What's going on?
มีอะไรเหรอ
We're going on offense. Taking over Marlboro Drive.
เราจะบุกโจมตี เอาถนนเส้นมาโบโล
One man per stop.
มาเป็นของเรา
Anybody gives you shit, Wait, what the fuck are you doing?
หนึ่ง
Smack them around, no killing.
กระทืบแม่งให้ เละ กระทืบมัน อย่าถึงกับ
Afraid of a little blood?
ฆ่า
Dog Eyes is Sun On Yee. We're taking the route, not declaring war.
เฮ้ยกลัวเลือดหรือ ไง ด็อกอายเป็นสันอยีเราแค่ยึดเส้น ทางหาเงิน
Kicking ass is fine by me.
มัน ไปเตะตูดมันฉันก็พอใจแล้ว
I'll take this one.
ฉันลงไปนี่เอง
Good job.
ดีมาก ใช่ ไปเตะตูดมันเลย มึงเป็นใคร ออกไปเลย
喂，我諗緊，
ฉันคิดอยู่พักหนึ่งทำไมเราถึงไปไล่ตามด็อกอายแทนที่จะไปสู้กับพวก 18K ด็อกอายแม่งมาไล่เราก่อน นี่คือการเอาคืน แบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อน แล้วถ้าพวกด็อกอายไปฟ้องบิ๊กสไมลีล่ะ แล้วถ้าเขาส่งมิสเตอร์ตงมาเก็บเราล่ะ ฟังนะดุดด็อกอายอาจจะทำงานให้ลีก็จริง แต่วินตันให้ขึ้นตรงกับลุงโปนะใกล้ถึงจุดหมายแล้วจ้า แม่งเอ้ย มึงไม่จ่าย ค่าที่อ่ะ
This is our stop now.
กูจะจอดอ่ะ มาสิ มา เออ โดนเรียบร้อย อุ้ย โดนอีกอะ กดไม่ทันอ่ะ มันชินกับการกด F อ่ะ มา ทันแล้วครั้งนี้ มาดิ มา มาเลย ไม่ทันอีกอะ มา มา หน้าคว่ำไปสิ มา มา แยกไม่ออกเลยตัวไหนเป็นตัวไหนอ่ะ อุ๊ย มา มา โดนเตะทันที มา ปึ๊บมาสิมา อุ๊ยไม่ทัน เอ้ยจึ๊บมาต่อยเป้าไปหนึ่งทีต่อยปึ๊บปั๊บเรียบร้อย มา มา มาสิมาเรียบร้อย ไงล่ะไอ้พวกเหี้ยแสดงให้แม่งเห็น
All right, you're good with your fist.
เอาล่ะมึงเก่งใช้ได้เลยนี่ขอชมขอบใจ
I'll give you that. Thanks. Yeah, we have another guy with us a while back.
ใช่ เราเคยมีคนหนึ่งอยู่กับ เรามานานมันเก่งใช้ได้เหมือน
He was good with his fist too.
กัน
Came out of nowhere.
มันมาจากไหนก็ไม่รู้เรื่องราวน่าสนใจดีอยู่ไม่ค่อย
Good story.
พูด
Didn't talk much. You remind me of him.
มึงทำให้กูนึกถึง มันมากด้วย
Turned out he was a cop.
ปรากฏว่ามันเป็น ตำรวจนี่แหละเหตุผล
That's why he couldn't kill anyone, see?
ที่ มันไม่ ฆ่าใครเห็นไหมล่ะ
So now we know how to spot a rat.
ทีนี้ พวกเราก็รู้วิธีตามหาพวกหนอนบ่อนไส้แล้ว
You know that? You know what they do to traitors, right?
มึงพูดมากนะ รู้ตัวหรือเปล่ามึงรู้หรือเปล่า ว่าเขาจัดการกับพวกทรยศยังไง
When Tong is done with them,
พอตง เล่นงานพวกมันเสร็จแล้วเขาก็จับพวกมันฝังทั้งเป็นหลุมลึก6
buries them alive. 6 feet under.
ฟุตไม่มีใครมาช่วยมันหรอกนะ
Nobody coming for you. Fuck you, Conroy. I still think about that poor fucker sometimes.
อวยเหอะ คอนลอย กูยังคิดถึงไอ้เหี้ยนั่นบางครั้ง ฝังลึก6 ฟุต ก็คงไม่มีใครไปช่วยได้หรอกแต่ถ้าจะลึก6 ฟุตขนาดนั้นน่ะ ตายแล้ว จอดครับ ผม
Let's go. No, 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 you stay here.
ไปเถอะ ไม่ไม่ ไม่มึงอยู่นี่แหละกูจัดการเอง
I'll deal with it. Watch how a real man does it.
คอยดูแล้วกัน
Son of a bitch.
เชี่ยลูกกะหรี่เอ้ย เว้ย มึงตามพวกมันไป
Hey, you. You want this route, you gotta pay for it.
เฮ้ยมึงน่ะถ้าอยากวิ่งเส้นนี้ก็ต้องจ่ายมา มึงเมาหรือเปล่า กูจ่ายให้ด็อกอายไปแล้ว
Belongs to Winston now.
เขตนี้เป็นของวินตันแล้ว วินตันเหรอ กูไม่รู้จักวินตันไหนทั้งนั้น
Pull over and I'll tell you about it.
จอดรถดิ เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง มึงทำกูเสียเวลา
How about I break your legs and see how you drive them?
ให้กูลอง หักขามึงก่อนไหม โอเค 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 กูไปแล้ว
Get out of here. I'm taking your passenger.
ไปให้พ้นเลย กูเอาผู้โดยสารเอง โอเค โอเค
There's a slight problem with your
รถเมล์ที่ พวกคุณนั่งเกิดปัญหานิดหน่อยครับ เราเลยสลับคันกัน ดีมาก แล้วก็หลบไป ไม่ต้องห่วงครับทุกท่าน หลังจากเปลี่ยนคนขับแล้ว เราก็เดินทางกันปกติ โอ้โห มีพวกลูกสมุนมา นี่ถิ่นด็อกอายเว้ยควย มาสิ ถิ่นใครก็ถิ่นใคร จับไว้แน่นๆ มึงมาขับเส้นนี้ได้ไง พวกมันเป็นใครวะ พวกมันน่าจะจำคนผิด ไม่ต้องห่วงครับทุกท่าน มาเลย มาเรียบร้อยมีอีกคันนึง มาห้าวเหรอห้าวเหรอมาสิ มา คุณติดยาหรือเปล่าเนี่ย ผู้โดยสารเริ่มอดอวนแล้วฮะ ขับรถซิ่งเกิน คนขับรถบัสตัวจริงไม่เคยขับแบบนี้ เพื่อนอย่าฆ่าพวกเราเลยได้โปรด โอเคฮะ เราจะเป็นคนขับรถบัสที่ดีแล้ว เพราะมีระบบความพึงพอใจของผู้โดยสารด้วย นะฮะ เราจะแบบขับนิ่มๆ เดี๋ยวผู้โดยสารจะกระโดดลงรถซะก่อน ค่อยๆเลี้ยว แล้วก็ค่อยๆเลี้ยว ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อย ระบบดิฟ
Here we are, people.
ถึงแล้วครับทุกท่าน นี่คงเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดในสัปดาห์นี้เลย ยังมีเรื่องที่ตื่นเต้นกว่านี้อีกเหรอ คุณไม่ได้ขับรถเส้นทางนี้ เรียบร้อยครับผมสำหรับ EP นี้ EP นี้เราก็ต้องฝากจบไว้ที่ตรงนี้กันก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย และติดตามชมกันต่อได้ใน EP หน้านะฮะ ขอบคุณครับ